สวัสดีค่ะมื้อนี้เพชรกะสีพาไปเที่ยวเด้อค่ะช่วงนี้ค่ะวันหยุดพักผ่อนใบไม้ผลิค่ะโอ้ยบ่แม่นใบไม้ร่วงข่อยก็บ้าอีหลีเด้มีแต่ใบไม้ผลิสิพาครอบครัวขึ้นเขาค่ะไปเที่ยวกระท่อมเทิงเขาเนาะค่ะชื่อว่า Trysil มาเบิ่งบรรยากาศเด้อค่ะว่าสิเป็นจั่งใดช่วงใบไม้เหลืองอุยหุยอีหิลค่ะมาค่ะไปกับเพชรเด้อค่ะเด้อ
มาเดินเขาค่ะ อืม เขานี้ท่านจะไปไหน สูงสั้น สีสวยปะคะ สีส้มสีเหลืองสีแดง เป็นสีของ ของใบไม้บลูเบอรี่ค่ะสีส้ม นี่คือใบบลูเบอรี่สีสวยปะคะ เส้นทางก็จะประมาณนี้นะคะ มีน้ำเป็นแอ่ง อืม เขานี้ท่านจะไปไหน สูงสั้น สีสวยปะคะ สีส้มสีเหลืองสีแดง เป็นสีของ ของใบไม้บลูเบอรี่ค่ะสีส้ม นี่คือใบบลูเบอรี่สีสวยปะคะ เส้นทางก็จะประมาณนี้นะคะ มีน้ำเป็นแอ่ง Hva skjer?
Går det bra, pappa? Går det, pappa? Har vann?
Ok, kom da. Her, ok. Vil du ha vann?
Kan ikke du gå med Rocky?
Det ene var jo å leie
อย่าไปเดินตรงน้ำมันจะหนาว ก็มาเจอของมาแล้ว มาเจอ นาฬิกามา Er det hindebær? Nei.
Bjørnebær, er det ikke?
Bjørnebær? Nei. Jeg er ikke bjørnebær.
Er det ikke det?
Mm. Bjørn.
Problemet er han fjorten folk siden, sa du.
หมดแรงข้าวต้ม
Lave ned på Aner ikke.
เมื่อย
Jeg gjorde det aldri.
เศร้าแหบแหบแล้วค่ะเบิ่งความสูง
Han har vært tre et eller annet.
เลี้ยวเว้นตีนเขาเลย กระท่อมอยู่พูนพูนย่างไปอีกค่ะ เอาให้ถึงยอดเด้อค่ะ แล้วก็สิพอถึงยอด
Det er sjukt. Jeg hørte du snakka med en i
เรา เราก็จะ
Vi var i
นั่งพัก
Ungarn.
จากนั้นเราก็ทำอะไรต่อคะ
Og kjøpte Audi E to nå. Ja.
ย่างลงอย่างเดียว
For han som sa at snittet var tre på Tesla og åtte på Ion. Ja. Ja, med de prisene som er i strømnettet nå, så jeg skjønner at det koster å fylle en.
อุ้ย วัดเฉยๆเพราะหมอตั้งไว้แล้วเสียดายป้อนเอาเดี๋ยว
ฮะ
ก็อ่อนเอาน้ำพริกก่อน
Hva betyr det? Hva mener du?
น้ำพริก
Ja, hva er det med น้ำพริก
แกเอามาให้กิน
Å ja.
โอ้เมื่อยค่ะพี่น้องคะลุยต่อไปถึงถึงกลางแล้วข้างกับคุกหิมะด้วยค่ะโรยไปด้วยหินด้วยค่ะเนี่ยรองเท้าแล้วเฮาต้องใส่รองเท้าขึ้นเขาโดยเฉพาะด้วยค่ะ กันน้ำกันลื่นค่ะ กันทุกอย่างเนาะค่ะเนาะแต่ว่ากันผีบ่ได้ค่ะ กันผีนี่บ่เป็นหยังกันคนได้ดีอยู่โอ้เดินแล้วมาเดินไป อยากกินอันกาแฟห่อนๆเนาะค่ะ ลืมเอากาแฟมานึกว่าสิไปแป๊บเดียวหิวข้าวยังกันยานัดนี่ เรามาดูรูปนี้ เห็นบ่ค่ะ กินได้ เป็นวิตามินชั้นดี เหมาะ อืม ชื่นใจขนาดค่ะ ยางซ่านี่บ่ยังเลย เก็บหมากใหม่ป่า สมาเกวิลลี่ กินไหมโอ้ยหมักอันนี้เฮ็ดมาแล้วมาแล้ว
Det var vel han Billigskitt han kjøpte.
Ja.
Han har ikke tatt dem inn engang, han bare alltid hunget der.
วิ่งไปหาลิงลิงแล้ว
Da kan du bade, William.
William skal bade, ikke tulla sånn.
Er oppe på platået der vi skal? Hæ?
Det er rett opp der. Opp der,
Opp der.
gata her.
Ja. Ja, den må hvile når han kan og fett.
Hæ?
Ikke trene mer enn han gjør.
Ja, men klart man blir overtrent.
Ja, han blir for trent. Trener han med G sytten, så han trener han jo han i, i vektrom også.
Ja.
Ikke noe sånn derre bicepskjør, det er mer
เบ้ยบลูเบอร์รี่ขึ้นหลายเลยบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ซิมบลูเบอร์รี่อืมบ่แซ่บค่ะบลูเบอร์รี่ชนิดนี้ฝาดไปหน่อยเนิ่นจะเนิ่นละมา
Han har ordentlig trøkk i år. Sinnssykt rå.
Ja. Nei, altså, det
Jeg var overalt.
Ja, ja.
Jeg vet hvem Øystein Sarberg er?
Det er bra du trener med steiner, Willy.
Man kan stå i evighet.
Jeg må finne en større stein.
Ja, for han skal samle.
Din bostad snart. ฝนตกเฮาเดินเขาบ่ได้ ดังนั้นเฮาสิไปเที่ยวในเมืองค่ะ ไปเที่ยวในเมือง Kan du gå finna William?
เอามาชมบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งของกระท่อมนะคะ ของกระท่อมเพชรฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งทางในเมืองค่ะก็สิมีผับมีโรงแรมเปิดให้บริการค่ะ แล้วก็มีสนามแข่งสนามไอ้จักรยานอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ปั่นขึ้นเทิงเขายอดเขาค่ะ ดูบรรยากาศ <coughs> ตรงนี้ก็เป็นร้านคาเฟ่ร้านอาหารค่ะ เพชรกสิย่างเข้าไปโรงแรมเนาะค่ะ เพื่อที่จะไปวันเกิดลูกชายค่ะ นั่นคือเลเลนสกีข้างบนที่เพชรถ่ายพาเพื่อนๆเบิ่งตอนหน้าหนาวเนาะค่ะ ปีนี้ต้นไม้บ่ค่อยสวยปานใดค่ะ เพราะว่า น่าจะอาจจะเป็นเพราะลมแรงหรือว่าหยังก็ได้ค่ะ <coughs> อากาศบ่ดีด้วยนะคะ ใบไม้ก็เลยร่วงเร็วค่ะ มาปีที่แล้วนี่ใบไม้กำลังงามค่ะ ดังนั้น เพชรก็บ่ค่อยบ่ค่อยได้เอาภาพสวยๆมาฝากเนาะปีนี้เนาะค่ะเนาะ เพราะหยังบ่ค่ะ เพราะว่าป่วย <laughs> ป่วยป่วยป่วย เลยอยู่แต่ในกระท่อมค่ะ มาค่ะ ถึงโรงแรมแล้ว Here, he, he is my photographer. Also,
Jeg er jo ikke det! Du kan ikke kalle meg for fotografen din.
also he is the Barnabus.
Mamma, jeg sa en, jeg sa én video! Jeg sa én video, det var alt.
Nei, det har jeg ikke tatt ennå. Also, this is yes, ser du? Den leder. Also, this is Ling Ling. This is Papa. This is my husband.
Ta video.
Also, this is me. Kan, kan du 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 gjøre? Og så bare
Familie. Hva, hvordan tar jeg bilde, da?
Ja, ikke ikke binde. Vi tar, vi gjør det sånn. Ja, ser du det? Ser du det nummer, ikke sant? สวัสดีค่ะ มื้อนี้ข้อยสิพาพวกพี่พี่มาเที่ยวโรงแรมนะคะเด้อสิพาไปเล่นหยัง ตอนนี้สิพากินพิซซ่า พิซซ่า พิซซ่า เคยกินบ่คะพิซซ่าแซ่บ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  Sånn. Ikke sant? Og så trykker jeg når du stopper.
สวัสดีครับอืม
Jeg, jeg skal lage på, hva heter det, fotballkamp på YouTube,
Å ja.
så dere kan sjekke. <laughs> Hvem er det? <laughs> Ja. Hvem er det? Jeg, jeg, hvor er jeg? Ne, men, men Tobias, det er mange på kamera. Tobias. Mm. Kom igjen, Oliver! Kom igjen, Oliver!
Så, så er det bare å chille her.
Napp, ababa.
Ja. Vi gutta har jo bada i
<laughs>
i dag òg.
Jeg kan filme, filme, filme. Der kommer William. Ja, nå begynner Jakob, er, er Pat forbildet ditt?
นี่ละค่ะภาพบรรยากาศภาพรวมของทริปเนาะค่ะเนาะวันหยุดใบไม้ร่วงค่ะกะจัดวันเกิดให้ลูกอยู่โรงแรมกับไปย่างเขาไปโน่นนี่นั่นเนาะค่ะเนาะค่ะคลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ